ข้าวสาลีชนิดนั้นที่มีเมล็ดสุก ก็งอกขึ้นแทนที่ ตอนเช้า พวกเราทุกคนไปนำเอาข้าวสาลีชนิดใดมา เพื่อบริโภคในเวลาเช้า ตอนเย็น ข้าวสาลีชนิดนั้น ที่มีเมล็ด สุกก็งอกขึ้นแทนที่ ไม่ปรากฏว่าบกพร่องไปเลย เมื่อพวกเราทุกคนบริโภคข้าวสาลี ซึ่งเกิดขึ้นเองในที่ไม่ต้องไถอยู่ รับประทานข้าวสาลีนั้น มีข้าวสาลีนั้นเป็นอาหาร ดำรงอยู่ได้สิ้นกาลช้านาน เพราะมีธรรมทั้งหลายที่เป็นอกุศลชั่วช้าปรากฏขึ้น พวกเรา ข้าวสาลีนั้น จึงกลายเป็นข้าวมีรำ หุ้มเมล็ดบ้าง มีแกลบห่อเมล็ดไว้บ้าง แม้ต้นที่เกี่ยวแล้วก็ไม่งอกขึ้นแทนที่ ปรากฏว่า ขาดเป็นตอนๆ จึงได้มีข้าวสาลีเป็นกลุ่มๆ อย่ากระนั้นเลย พวกเราควรมาแบ่งข้าวสาลี และปักปันเขตแดนกันเสียเถิด ดูก่อนวาเสฏฐะและภารทวาชะ ก็แบ่งส่วนข้าวสาลีให้แก่สัตว์ที่เป็นหัวหน้านั้น ดูก่อนวาเสฏฐะและภารทวาชะ เพราะเหตุผู้ที่เป็นหัวหน้าอันมหาชนสมมุติดังนี้แล อักขระว่า มหาชนสมมุติจึงอุบัติขึ้น เป็นอันดับแรก เพราะเหตุผู้ที่เป็นหัวหน้า เป็นใหญ่ยิ่ง แห่งเขตทั้งหลาย ดังนั้นแล อักขระว่า กษัตริย์กษัตริย์ จึงอุบัติขึ้น เป็นอันดับที่สอง เพราะเหตุที่ผู้เป็นหัวหน้า ยังชนเหล่าอื่น ให้สุขใจได้โดยธรรม ดังนี้แล อักขระว่าราชาราชา จึงอุบัติขึ้น เป็นอันดับที่สาม ดูก่อนวาเสฏฐะและภารทวาชะ ด้วยปรากฏการณ์ ดังนี้แล การบังเกิดขึ้นแห่งพวกกษัตริย์นั้น มีขึ้นได้ เพราะอักขระที่รู้กันว่าเป็นของดี เป็นของโบราณอย่างนี้แล เรื่องของสัตว์เหล่านั้น จะต่างกัน หรือเหมือนกัน จะไม่ต่างกัน หรือไม่เหมือนกัน ก็ด้วยธรรมเท่านั้น ยิกา อัชฌายิกาจึงอุบัติขึ้น เป็นอันดับที่สาม ดูก่อนวาเสฏฐะและภารทวาชะ ก็สมัยนั้น การทรงจำ การสอน การบอกมน ถูกสมมุติว่าเลว มาบัดนี้ สมมุติว่าประเสริฐ ด้วยประการดังกล่าวมานี้แล้ว การอุบัติขึ้นแห่งพวกพราหมณ์ นั้นมีขึ้นได้เพราะอักขระที่รู้กันว่าเป็นของดี เป็นของโบราณอย่างนี้แล เรื่องของสัตว์เหล่านั้น จะต่างกัน หรือเหมือนกัน จะไม่ต่างกัน หรือไม่เหมือนกัน ก็ด้วยธรรมเท่านั้น ไม่ใช่นอกไปจากธรรม ดูก่อนวาเสฏฐะและภารทวาชะ ความจริงธรรมเท่านั้น เป็นของประเสริฐสุด ในที่ประชุม ทั้งในเวลาที่เห็นอยู่ ทั้งในเวลา จำพวกยึดมั่นเมถุนธรรม แล้วประกอบการงาน เป็นแผนกแผนก การกระทำด้วยอำนาจความเห็นปนกัน เพราะยึดถือการกระทำด้วยอำนาจความเห็นปนกัน เป็นเหตุเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเสวยสุขบ้าง ทุกข์บ้าง ดูก่อนว่าเศรษฐะและภารทวาชะ กษัตริย์ก็ดี พราหมณ์ก็ดี แพทย์ก็ดี สูตรก็ดี สำรวมกาย สำรวมวาจา สำรวมใจ อาศัยการเจริญโพธิปักขิยธรรมทั้งเจ็ดแล้ว ย่อมปรินิพพานในปัจจุบันนี้ทีเดียว ดูก่อนว่าเศรษฐะและภารทวาชะ ก็บรรดาวรรณะทั้งสี่นี้ วรรณะใดเป็นภิกษุสิ้นอาสวะแล้ว มีพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว มีกิจที่ควรทำ ทำเสร็จแล้ว วางภาระเสียได้แล้ว รู้ถึงประโยชน์ของตนแล้ว หมดเครื่องเกาะเกี่ยวในภพแล้ว หลุดพ้นแล้ว เพราะรู้โดยชอบ วรรณะนั้นปรากฏว่า เป็นผู้เลิศกว่าคนทั้งหลาย โดยธรรมแท้จริง ไม่ใช่นอกไปจากธรรมเลย ดูก่อนว่า